ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ บอกในช่องของพรานศักดิ์พาเลาะท่งก็มาเดิมพี่น้องเด้อ โดนๆเขาจะไม่ได้ออกคลิปน้องพ่อแม่พี่น้องทีนึงนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ ได้เตรียม เอาเบิ่ง เอาจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ บ่วงดักหนูพี่น้อง ที่ว่าได้เตรียมมานะครับ บ่ได้ออกคลิปมันก็โดนมาแห้งแล้วการหาล่านะครับเนาะมีแต่เหตุการณ์ในงาน ตอนนั้นมาเตรียมบ่วงแล้วก่อนครับ นะ มันมามันเดี๋ยวสิโดดจึ๊บเข้ามา แปลงบ่วงไว้ดีๆแล้วก่อน บ่วงกับบ่หลายหลังพี่น้องมื้อนี้ประมาณจัก10หรือว่า10กว่าแน่นะครับเนาะ ลักษณะนี้เลย ไปเบิ่งน้ำกันไป เป็นที่ว่าเพิ่นเกี่ยวเขาออกแต่ ช่วยระยะหนึ่งนะครับพี่น้องครับ คล้องนี่มันจะอยู่บ่ถ้าว่าคล้องเก่านี่คือว่าบ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ต้องคัดเอาซะก่อน บ่เป็นตาอยู่อีหลีอ่ะ คอยขยับขยื่นไปเรื่อยจักหน่อยซะก่อน ข้างป่าหญ้าคา ครับ <coughs> โอ้ยขออนุญาตหลายๆพี่น้องเอ้ยช่วงหน้าหนาวดิตอนนี้ โอ้ยเอาอีกละ โอ้ยมึงบ่ได้บอกพื้นกับบ่แม่นนะ เจ้าของเป็นวัดเองนี่ละ ห้องไหนอยู่บ่ ห้องนี้สงสัยอยู่พี่น้องแต่ว่าอาจสิมีโตอยู่ดิ เอาไปเบิ่งเรื่อยๆ คนนี้ว่าจะแม่นแท้ติพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ต้อง มันออกจักหน่อยนึงพูดไหม ฮะหมองนี้เอาแท้แล้วบัด มักหม่องนี้เนาะ แต่ว่าต้องระมัดระวังกับอันหญ้า และก็บ่วงลวดเนาะพี่น้อง พอเสมอกับดี พอดีกับคางเลย อันนี้ครับ เพื่อบ่เป็นการลืมพี่น้องเอ้ย <laughs> แผ่วไว้ซะก่อน เป็นว่าแผ่วเนาะ หรือว่าหมายไว้ นี่หลังหนึ่ง เอาไว้มาดึงไว้ไหมล่ะ โอ้ หลังนี้หมานแท้เด้อบัดนี้ หาลุ้นต่อไปพี่น้อง ยามบ่วงรอบแรกเด้อพี่น้องเด้อ บ่า หลังแรกแหกหมานบ่ หลังนี้บ่ทันมาอยู่พี่น้อง ใหญ่หม่องใหม่ซะบ่น้อยเนาะ หลังต่อมาครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันมาคือเก่า แต่งไว้งามๆ นี่ครับ โอ้ มายามตะเว็นโพดพี่น้องเอ้ย มันขวยเนี่ย โอ้ ขวยงาม เอา มันไปใส่อีกเนาะบาด พี่น้อง พี่น้อง เอาเห็นพองพักกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นี่ โอ้ย เดี๋ยวถืกติดเหลืองอีกยาก นี่ครับ ผมห่างไว้ จะเป็นโตเพียงเอาที่ เอาฟังแต่เสียงเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ เอา พุ่น หมุนอยู่ในพุ่นนะ ฮะ โอ้โห มันใหญ่เติบอยู่ติพี่น้อง เอ้า มึงแต่หางก็พอ ใช่ล่ะ จับดึงหางได้หางหนึ่งพี่น้อง จัดไป <laughs> จำไปเรื่อยก่อน มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนบัดนี้ โอ้ย หลังจากเลิกการเลิกงานมาเด้ว่าหั่น เพราะว่าผมก็ได้ไปใส่บ่วงหนูมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้เป็นปิ้งกบโพนพี่น้อง แต่ว่าหั่นก็บ่ได้คือเก่า คือเก่า โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ย้านมันติดเหลืองอีก นั่น อันนี้บักเขือค่อยมา นี่งอกไปเนาะ ผมหน่อยผักกะเดาหน่อยหนึ่ง โอ้ย ปั้นพ่อแม่พี่น้องนี่ออกบ่เนาะ ผักกะเดาเนาะ บาด บาด ไอ้ต้นพวนเลย ส่วนขาตุ้ย ซอกไปซอกมาเรื่อยๆ ก่อนพี่น้อง ลองเบิ่งว่า ปิ้งอบโพน มันจะสุกบ่สุก จับดึงเหนียวตุ้ยๆมาให้เลย ดึงสามฮอดใส่อ่อน โอ้ย FC ของผมแหม เพิ่นยังมักหลายๆดิ คอมเมนต์มาได้ครับเด้อ ว่าไปสาวใส่มาแต่ไสว่าซั่นว่า เบิ่ง โอ้ย อย่าติดเหลืองนี่เด้อ คลิปนี้เด้อ โอ้ยเนาะ มันก็ใส่หนูอีหลี เอาไง พร้อมหนังปุ้นท้อง ใบเฟืองป่าก็บ่แล้ว แถมให้นำเด้อครับเด้อ มะเขือคุยลิง มักแบบใดบ่เนี่ย ผักกะเดา แต่ว่าผมกินอันจกซะก่อนเด้อครับเด้อ เอา จะโดดไปไสเลย หนังปุ้นท้อง คลิปนี้บ่ได้กันมือของแท้ เพราะว่าสิ โอ้ย นี่ โอ้ย สางแบบสดๆเลยพี่น้อง โอ้ บ่สดๆ ปิ้งอบโพนสุกแล้ว เป็นหยังน้อบาด โอ้ ยังบ่อยากโชว์หลายปานใดครับ อันนี้มาไข่หลังมัน รอแค่เดียว มุมลึด มุมลึดเลย จับหักออกมา จุแก้ว ตับ ตัวนี้มันขี้ขอดบ่ ใส่อ่อน เดี๋ยวเอา ส่วนนี้บ่ต้องบอกกับฮู้เนาะพี่น้องเนาะ มา เบิดครับ ผักก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย บ่ถือว่าหมานแหม จะมาแค่ตัวเดียวหนึ่ง เบิดเจียบ เบิดอะ เครื่องตับเลย โอ้ย วันเอี่ยมเซ่ เหลือผักหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง โอ้ย จะคอยรอดูติดตามนำกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงเวลาว่าง เวลาพักงานของกับผมนี่ ผมมาหาลวดหาอยู่หากินคือเก่านะครับเนาะ สิหมานบ่หมานนั่นเดี๋ยวจั่งค่อยติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง ผมใส่แซ่ไว้หั่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบ่วงดักหนูของผมเนี่ย ผมย้ำเลยว่าผมใส่แซ่ไว้ ถ้าตอนผมว่างจากงานปั๊บนี่ ผมจะไปยามทันทีเลย จั่งใดติดตามต่อไปครับพี่น้องครับผม สำหรับพรานศักดิ์พาเลาะท่ง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สองโป้คือเก่าครับผม